ซึ่งทุกคนครับนี่เลยครับบวก10ล็อตเวลครับ
ใครที่สนใจ ID FIFA Online 4 ID M ล้วน ราคาถูก ทั้งรับซื้อและขายนะครับ ผมแนะนำเพจนี้เลยครับ เพจแอดมินฟินนะครับ มีทั้ง ID FIFA Online 4 และ ID ROV ครับ ยังไงใครสนใจสามารถติดต่อไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมบอกเลยว่าโคตรพิเศษครับถ้าเกิดทุกคนอยากรู้ว่าทีมใครโหดที่สุดในเซิร์ฟนะครับผมว่าทีมนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ทุกคนจะพิจารณาเลยครับมาดูกันเลยครับว่าเป็นทีมของใครนี่เลยครับ ทีมของนพรุจนะครับหรือ JKG Q Zone นะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าน่าจะอ่านอย่างนี้นะครับ JKG น่าจะย่อจากอะไรสักอย่างนะครับน่าเป็นชื่อแก๊งครับเหมือนแก๊งขวานซิ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่บอกเลยว่า เย็ดกระเบื้องครับ8ล้านล้านครับของเสี่ยรุดนะครับผมไม่รู้เขาเรียกว่าเสี่ยนบหรือเสี่ยรุดนะชื่อเต็มๆว่าชื่อว่านพรุจนะครับยังไงก็ขอบคุณนพรุจด้วยนะครับที่ส่งทีมนี้มาให้รีวิวนะครับ ซึ่งทุกคนครับนี่เลยครับบวก10ล็อตเวลครับ เอ๊ะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันครับแต่ก่อนอื่นนะครับยังไงผมขอ ฝากสปอนเซอร์นิดนึงครับนี่ครับข้างบนนะครับ 1x นะครับก็คือ 1x เนี่ยครับใครสนใจเนาะกีฬาต่างๆนะครับ ใครอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจแอดไปได้เลยครับหรือคลิกไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณมากๆครับ มา ผมบอกเลยว่าทีมนี้นะครับ เติมไปเยอะมากเอางี้แล้วกันง่ายๆง่ายๆแค่กิจกรรมล่าสุดอะที่กำลัง running อยู่เนี่ยไอ้20 TS Counting Down เนี่ยฮะ 900,000 บาท 900,000 บาทครับกิจกรรมล่าสุด เพราะฉะนั้นผมขอให้ทุกคนมาทายเลยแล้วกันครับว่าทีมนี้เนี่ยเติมเงินไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้วมูลค่าเกือบ8ล้านล้านเนี่ยใช่ไหมเติมไปเท่าไหร่แล้วแล้วก็ คอมเมนต์มาครับว่าทีมนี้เติมไปเท่าไหร่แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ครับเหมือนเดิมครับผมขอแจก2รางวัลนะ รางวัลละ100บาท2รางวัลครับห้าม edit comment นะครับห้าม edit comment คอมเมนต์แล้วกดไลค์ห้าม edit เนาะอย่าลืมกดไลค์ด้วยครับโอเคครับก็คอมเมนต์มาว่าทีมนี้เติมเท่านี้ จบ แล้วก็รอลุ้นได้เลยว่ามันถูกหรือไม่ถูกครับซึ่งจริงๆแล้วผมก็ได้ตัวเลขมาแล้วว่าเติมไปประมาณเท่าไหร่ครับโอเคครับมาลองดูกันเลยครับซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับ โหดเหี้ยๆครับผมว่าน่าจะแทบโหดที่สุดในเซิร์ฟแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่ามันมีทีมเสียพลอีกทีมนึงซึ่งทีมเสียพลหลังๆเขาเหมือนแบบเติมน้อยลงหรือเปล่านี้ผมไม่ทราบครับเพราะว่าไม่ค่อยเห็นเขาติด top แล้วแต่ว่านพรุจนี่ยังเติมอยู่เรื่อยๆครับนี่ครับ ronaldo TS บวก6ครับคนรวยปกติใช้บวก5คนรวยเหี้ยๆใช้บวก6ครับมูลค่าเหยียบ200,000 ล้านครับทุกคน เย็ดกระเบื้อง คือเนี่ยครับยิง122ครับยืนตำแหน่ง124เตะลูกโทษ123จบสกอร์121ครับ ความเร็วเกือบ120ซึ่งโด TS 20เนี่ยเขาบอกกันว่ามันจะวิ่งช้ากว่าปีอื่นๆครับแต่นี่ครับ 19เดอะบรอยเนอร์ครับหรือเควินเดอะบอยครับบวก6ครับคนรวยธรรมดาใช้บวก5คนรวยสัตว์รัสเซียใช้บวก6ครับ160,000 ล้านครับซึ่งเดอะบอยที่ทุกคนรู้เนาะความเร็วไม่ดีหรอกครับแต่ว่าเน้นยิงไกลเน้นส่งครับเน้นแบบเน้นส่งไกลและได้ซ้ายขวาครับเควินเดอะบอยครับนี่ครับพลังส่งไกลเนาะอย่างโหดเลยครับไม่ว่าทั้งส่งไม่ว่ายิงโค้งหรืออะไรยังไงครับเยี่ยมครับตัวนี้ผมแนะนำนะหลายๆคนที่แบบไม่ค่อยมีงบเล่นบวก2บวก3ก็ได้ครับต่อไปครับลุกุลิตบวก8ครับ TT ครับตัวนี้อย่างที่ทุกคนรู้เนาะสามัญประจำบ้านครับสามัญประจำบ้านคืออะไรคือง่ายคือแม่งต้องมีอ่ะยังไงเป็นตัวที่ต้องมีต่อไปครับพอป็อกบาครับบวก8 TT ครับ ซึ่งตัวนี้ไม่ค่อยเวอร์วังเท่าไหร่เพราะว่าเนาะมันมีช่วงหนึ่งที่มีกิจกรรม TT บวก8ออกมาใช่ไหมฮะมูลค่า 70,000 ล้านครับ ต่อไปครับเย็ดกระเบื้อง พี่เหยิน400,000 ล้านโอ้ พี่เหยินครับพี่เหยินครับซึ่งพี่เหยินต้องบอกก่อนนะตอนนี้เป็นตำนานที่แพงที่สุดในเกมครับด้วย speed ต้น123ครับคล่องตัว122เลี้ยงบอล126เย็ดกระเบื้อง ต่อไปครับตัวนี้เลยครับที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ครับบวก10แจ็คลอตเวลครับทุกคนซึ่งแจ็คลอตเวลเนี่ย ผมจะบอกว่ามันดีเวอร์ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นตัวลด FP ซึ่งตัวลด FP อย่างที่ทุกคนรู้ในเกมเนี้ยราคามันค่อนข้างสูงนะเพราะความนิยมของมันใช่ไหมบางทีพลัง70ตัวบวก1แม่ง 100M นี่บวก10ทุกคน ไอ้เหี้ย920,000 ล้าน ทีมหลักผมเติมเงินเป็นแสนบาท อยู่400,000 ล้าน นี่ตัวเดียวครับเกือบ1ล้านล้านครับทุกท่าน เกือบ1ล้านล้านครับทุกคนล็อตเวลบวก10ครับต่อไปก็ตัวลด FP เนาะไม่ต้องส่องมากครับแล้วก็นี่ครับฟันไดบวก6ครับ300,000 ล้านครับผมบอกเลยหาซื้อไม่ได้หรอก คือง่ายๆคือคนรวยปกติอย่างที่ผมบอกใช้บวก5คนรวยเวอร์ใช้บวก6ครับ ความเร็ว119ไอ้เหี้ยความเร็วแม่งเท่า ronaldo TS บวก6อ่ะคิดดูทุก <laughs> มึงจะวิ่งแซงกองหน้าแล้วฟันไดต่อไปครับเย็ดกระเบื้อง ตำนานใหม่บวก5คือก็มีเต็มทีมเลยนะครับลิโอเฟอร์ดินานด์บวก5ครับ600,000 ล้านครับทุกคน ไม่ต้องพูดอะไรมากครับ ไม่ต้องพูดอะไรมากคือง่ายๆคือความเร็วเนี่ยวิ่งเร็วกว่ากองหน้าแล้วอะ ronaldo คือวิ่ง119 120อันนี้แม่ง124คือ โอ้โหอยากได้ต่อไปครับบิซาก้าตัวลด FP เนาะครับ30,000 ล้านครับพาบเลนก้าเช่นกันครับตัวลด FP ครับ เย็ดเค ดาวิดเทเซเก้ครับ ตำนานยูเอครับตำนานยูเวนตุสนะตัวนี้ครับตอนอยู่ยูเวนตุสนี่โคตรเทพครับดาวิดเทเซเก้บวก5ครับ240,000 ล้านครับซึ่งพลังมันก็จะดู drop ลงไปนะครับเพราะว่ามันไม่มี team color ครับมันอยู่ในตัวสำรองนะครับแต่ว่าแค่ตัวสำรองอ่ะ มันก็ดูดิ ครับสุดตีน โรเบิร์ตเลวานดอฟกี้ครับตัวนี้บวก6ครับ โอ้อย่างที่บอกครับก็คือเลวันดอฟสกี้เนาะคมอยู่แล้วเบนเซม่าบวก6ครับ200,000 ล้านครับไม่ต้องพูดอะไรมากนะเพราะตัวนี้เป็นตัว meta อยู่แล้วรู้กันอยู่แล้วโอ้โหวาเลดาม่าบวก5 40,000 ล้านครับโควาซิสครับบวก8ครับ65,000 ล้านครับตัวพวกนี้มันลด FP เนาะ จอห์นคายวอลเกอร์ครับจอห์นวอลเกอร์ทุยไอ้เหี้ยหิวเหล้าหรือว่าจอห์นวอลเกอร์20,000 ล้านครับ โอ้โหนี่ครับตัวลด FP โอ้ ตำนานบวก5ทั้งนั้นครับ เคสโปบวก5ครับ260,000ครับฮวนเซบาสเตียนเวรอนครับ270,000ครับ มิเคลกุนเชียงครับ เย็ดเค560,000 590,000โอ้โหบวก5มิเคลเอ็กเซียงครับหรือไมเคิลเอ็กเซียนครับ เอ็กเซียน เอเซียงแม่เดี๋ยวออกเสียงผิดคนมัน เป๊ปกวาเดียล่าครับบวก5 200,000 ล้านครับกัจจังครับกัจจูโซ่100,000 ล้านบวก5ครับเปาโลฟูเตครับทุกคน70,000 ล้าน เย็ดเคซานเชส180,000ครับเราดูฟครับบวก6ครับ320,000ฟาวเลอร์ เย็ดกระบึ้ โอ้โหบวก8 TT ซัวเรสไม่พอต้องบวก9ครับ เย็ดเควัยรุ่นโอซาก้าครับ170,000 ล้านครับ บวก9ลินเนเกอร์ครับ TT ครับทุกคน60,000 ล้านครับซอนฮีเมนครับบวก6ครับ TT 220,000ครับพี่เจิดครับอันนี้ก็ไม่ได้ว้าวมากเนาะปีฮอตมันเคยมีการ์ดกิจกรรมมาให้เปิดบวก7ครับนาแฟงครับเย็ดเคบวก9โดโลนครับ200,000ครับอองลีครับเวียล่าครับฟิโก้คิริยานเอ็มปัปเป้ครับ90,000ครับโคลาลอฟครับ โอ้โหไลกาดเมตาฟานไดครับจีเบลครับแคมเมียครับ โอ้โห ทุกคนครับ ผมว่าพูดวันนี้ก็ไม่หมดครับผมว่าพูดวันนี้ก็ไม่หมดโอเคครับทุกคนเดี๋ยวยังไงผมไปรีวิวผมจะพยายามแบบเล่นหลายๆตัวเอาไฮไลท์หลายตัวให้มาดูนะครับนี่ครับแท็กติกนักเตะครับแล้วแท็กติกทีมครับผมจะเล่นประมาณนี้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันครับผม เอ้า thank you ดิ ไปเลยสายตรงเลยเขาตัวกองหลังวิ่ง สายตรงอู่แซงเห็นเห็นครับแซงเห็นเห็นครับทุกท่านแซงเห็นเห็นครับ แซงเห็นเห็นครับโอ้โหเดอะบอยเนอร์เรียบร้อย <laughs> ชี้ แม่งวิ่งแซงเห็นเห็นครับทุกคน คือ ronaldo TS บวก6คือวิ่งแซงกองหลังเขาเห็นเห็นครับยิ่งไอ้พวกที่แบบไม่บังคับกองหลังอะให้กองหลังอยู่นิ่งๆอะผมวิ่งสายตรงคือแซงชิวเลยฮะ อ่ะไปครับสวนกลับแล้วไป ลอตเวลบวก10ลอตเวลบวก10ลอตเวลบวก10ไปแล้วครับพ็อกบาลอตเวลบวก10อย่างแม่น โอ้โหนึกว่าจับวางแต่ยิงอย่างนี้ครับโอ้โห โอ้โหเปิดแม่นอย่างกระจับวาง แต่มึงยิงอย่างนี้ไอ้เย็ดกระเบื้อง อ่ะไปแล้วครับเฮ้ยซานเชสโอ้โหไม่ทันครับ ซานเชส ส่งพี่เหยินครับ พี่เหยินโอ้โห เอาละครับซานเชสกับพี่เหยินประสานงานกันผมบอกก่อนนะแรงไม่หมูนะ super champion นะครับฝั่งตรงข้าม super champion นะโอ้โหแต่เจอจังหวะพี่เหยินอย่างนี้ สุดจริง ไปพี่เหยินพี่เหยิน กุลิตบ็อกบา บ็อกบา บ็อกบายังไงซานเชสซานเชสโอ้โหเข้าฮอตอย่างนี้ คือง่ายๆคือถ้าเกิดแบบจะส่งยัดลูกมั่วๆอย่างเงี้ยผมว่ากองหน้าต้องจมูกไวในระดับหนึ่งเลยนะแล้วผมบอกเลยนะตำนานซานเชสสุดติ่งครับผม มาฮะ ซานเชสโอ้โหจังหวะนี้หลุดดีครับหลุยซัวเรสบวก9ครับ ไปครับหลุยซัวเรสโอ้โห เลี้ยงอย่างโอ้โหส่งผิดตัว แต่ก็ เอาอยู่ครับแต่ก็เอาอยู่ครับจังหวะยัดอย่างนี้ต้องหัดเล่นนะต้องหัดเล่นนะครับนี่ครับยัดมาครับป๊อกบาร์บวก8ครับ คืนนี้เมื่อกี้ผมเบิ้ลตั้งแต่ซ้ายเนาะซัวเรสมาขวาโรนัลโญ่ครับแล้วก็ตบกลางครับ มาตัดบอลได้ เอ็กเซียมึงเอาหน่อยดิ กูปั้นมึงสุดตีละ คีริยันเอ็มปัปเป้ครับคีริยันเอ็มปัปเป้ยิงด้วยซ้ายครับบวก9ครับลูกนี้โอ้โหโลไดเว่นช็อตครับ ลอดแขนไปเลย ไปเอ็มปัปเป้โอ้โหเอ็มปัปเป้บวก9จี๊ดนะครับ จี๊ดมากเอ็กเซียง เอ็กเซียงโอ้โหยิงอย่างเบาแต่เสือกเข้ากูปั้นมึงแล้วนะไอ้กุนเชียงกูปั้นมึงแล้วนะยิงซ้ายด้วย ไปแล้วครับเทเซเก้มึงคือตำนานบวก5นะเว้ยอ่ะฝากบอลหน่อยก็ได้เทเซเก้บอก อ่ะเทเซเก้มึงยิงไม่ได้กูให้ตัวอื่นเอ้าได้แล้วเทเซเก้มาแล้วครับตำนานบวก5โอ้โหฝากบอลเบิ้ลบอลกันอย่างสวยครับ โอ้โหจังหวะนี้ ผู้รักษาประตูชาวจีนหลีตงเฮงครับงงไปเลย โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะสำหรับไฮไลท์การรีวิวทีมนี้นะครับ8ล้านล้านครับทุกๆคนครับ ซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยว่า แต่ละตัวเนี่ยโหดมากผมได้ลองเล่นหลายตัวมากแต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยเหมือนทุกคนเลยครับว่าบวก10เนี่ยมันอ้าวนี่ครับมันอัปเกรดต่อไม่ได้นะครับ คือมันตันที่บวก10นะครับที่หลายๆคนสงสัยครับโอ้โหทุกคนครับ ผมไม่อยากจะคิดครับถ้าเกิดวันหนึ่งนะผมไปกดตีบวก9ของเขาผิดตัวเนี่ย300,000 ล้านพอเถอะพอเถอะอย่าไปคิดครับก็จบกันไปแล้วนะครับก็ <laughs> คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้ครับแล้วก็อย่าลืมร่วมกิจกรรมกันมานะก็คือคอมเมนต์มาครับแล้วว่าเกม ID เนี้ยเติมเกมนี้ไปเท่าไหร่แล้วกี่ล้านกี่แสนนะครับผมว่าล้านขึ้นอยู่แล้วอ่ะใบให้เป็นล้านอยู่แล้วครับคอมเมนต์ครับแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ครับก็เดี๋ยวผู้โชคดี2คนนะที่เดาถูกนะว่าเติมไปเท่าไหร่เดี๋ยวยังไงก็ผมจะ inbox ไปหาอะไรไปหาเนาะ True Wallet 2รางวัลนะครับก็สำหรับวันนี้ครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนจบครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับยังไงขอบคุณนพรุจมากๆครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย